เพื่อนเห็ดทรัทเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกจ้ะ วันนี้เรา เก็บไม่ไหวแล้วมันเยอะเกิน เพื่อนเยอะมากเลยอะ เยอะหมายถึงว่ามีกระจายทั่วไปเลยจ้ะ ตรงใกล้ ไปด้วย จ้ะเพื่อนๆเราต้องรีบเก็บแล้วจ้ะ จะค่ำแล้ว โอ้ยเสียดายจัง อยากเก็บก็อยากเก็บอยากกลับก็อยากกลับ เยอะมากเลยจ้ะทุกคน ดูดิ อยากให้เห็น นี่จ้ะ เยอะจริง เยอะจ้ะเยอะ เอาดอกใหญ่ๆแล้วกันเนาะ นี่จ้ะ คน เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เห็ดเยอะมากเลยจ้ะทุกคน เยอะจนแบบเก็บไม่ถูกก็จ้ะว่าจะเอา อันไหนก่อนดี นะจ๊ะ ตรงนี้ก็มี โอ้ย กลัวก็กลัวอยากเก็บก็อยากเก็บ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ วันนี้เดี๋ยวเราเอาดอกใหญ่ๆไปก่อนเนาะ นี่จ้ะ เพื่อนดูเห็ดแบบนี้ดิขาส้มอ่ะ แห้งหมดเลยจ้ะนี่เพื่อน เนี่ยขาส้มอ่ะ เพื่อนมา ช่วยเราเก็บเห็ด <laughs> แก่หมดเลยจ้ะอุ้ยเปาะด้วย นี่จ้ะ นี่เห็ดเนี้ยจ้ะ นี่ก็เห็ดทรัทนะคะแต่เป็นเห็ดอีกสีหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ บานไปเต็มที่เลยเพิ่งเคยเจอนี่แหละเพื่อนๆ เพื่อนดูโอ้โห นี่ ดูดินี่ เดี๋ยวเก็บมาให้ดู นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ ยากจะเจอแบบนี้นะคะเนี่ย ดูดิส้มหมดเลยอ่ะนี่จ้ะ มาดูดิ เยอะอยู่นะนี่ ดูดิ นี่จ้ะ ใหญ่มั่งเล็กมั่งนะภาพอ่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะ กองก่อนนะล้นมือแล้ว เก็บกองเก็บกองนะ นี่ นี่จ้ะ มันแห้งเลยจ้ะ กล้องสั่นไหวเลยโอ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรากองไว้ก่อนเนาะ กองไว้ตรงนี้นะอย่าลืมนะ มันแรงจริงนะ แรงจน เห็ดมัน เรียกว่าอะไรมันแห้งอ่ะ นี่จ้ะ นี่สองดอกเพื่อน นี่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อน นี่จ้ะ นี่จ้ะ อย่าเพื่อนๆหลายดอกอยู่ เกิดในซุ้ม มอส นี่จ้ะ เพื่อนๆนี่ ส้มนะ ดูดิ ของอร่อยนี่ นี่จ้ะ มาเก็บใส่ตะกร้านี้เลยจ้ะ คิดว่าจะไม่เจอเห็ดเยอะเลยไม่ได้เอาถุงมาเยอะอยู่หน้ารถหมดเลย นี่จ้ะ กินได้ดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกจ้ะเราเก็บไม่หมด เพื่อนมีอีกนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดขาส้ม ก็จะมีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ กินได้เหมือนกันจ้ะ5 ดาว นี่จ้ะ ก็จะเปราะมากเลยนะว่าไปแล้ว เปราะมากจ้ะ ขอโทษเพื่อนๆมากๆเลยจ้ะ เก็บอยู่คนเดียวก็กลัวๆใส่รวมไปเลยดีกว่าจ้ะเดี๋ยวมันร่วง ตอนช่วงเดินมันจะร่วง เพื่อนดูเห็ดหนังแกะดิโหเยอะมากเลยอ่ะ เห็ดหนังแกะ เพื่อนเราก็อยากกลับบ้านแล้วนะ เพื่อนดูดิโห ดูดิ นะ ต้องเก็บอ่ะจ้ะ เจอก็ต้องเก็บจ้ะที่ยังไม่เจอเดี๋ยวมาหาใหม่ ดูดิเพื่อนดูดิ ดูดิ โอ้ย มา โอ้ยเสียดายแท้เราเสียดายเห็ดให้อะไรเรา เก็บยังไม่หมดเลย เดินไปที่อื่นแหละ เราเจอเห็ดเหลืองดอก ไม่รู้ว่าไปหรือยัง อ๋อยังใช้ได้อยู่นะ เอาไปด้วยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนแบตก็ใกล้หมดแล้ว นี่จ้ะโอ้ดอกใหญ่แท้เลย ดูดิ ใหญ่ใหญ่ นี่จ้ะ ก้านยาวมากเลย งามจริงๆ ดอกนี้ดิอย่าให้เพื่อนๆได้เห็นดิ มันคือเห็ด trattkantareller ดูดิ เพื่อนมา อันนี้ก็เก็บไปแล้วอ่ะ โอ้ยได้2ดอกจ้ะ3ดอกขาใหญ่ๆ ดูดิ เราว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเอานะมีเล็กๆอยู่ กล้องก็เอียงกระเทเล่เลยจ้ะ โอ้โหเพื่อนๆก่อนกลับ ดูดิ ดกมากเลยอะตรงมีอยู่หย่อมเดียวนี้นะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ดกดกจ้ะ ดกจริงๆ ก็ได้น่าจะ4 โลได้จ้ะประมาณนี้จ้ะ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ เดี๋ยวมาหาใหม่จ้ะ นี่จ้าน่าจะประมาณ5 กิโลได้จ้ะก็ได้มาเยอะอยู่จ้ะมีแต่ดอกแก่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ พร้อมอบแห้งเลยจ้า ก็อบแห้งไว้จ้ะเพราะว่าปีหน้าเราว่าเราจะกลับไทยก่อนเห็ดออกนะคะ เนี่ยจ้ะตามนี้เลย ทำความสะอาดอีกรอบจ้า เราว่าเราจะไปเก็บอีกนะ อันนี้แก่แล้วว่าแก่แบบนี้ก็ดีจ้ะ ตากเราจะตากพัดลมก่อนจ้ะแล้วเดี๋ยวไปอบในเครื่องอบอีกทีจ้า ดอกใหญ่ๆเราก็จะฉีกค่ะเนี่ยเพื่อนๆก็ฉีกออกจ้ะเนี่ยดอกใหญ่เราฉีกออกเพราะข้างในมันจะมีโพรงจ้าส่วนอันนี้เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งจ้า เป็นตระกูลเห็ด trattkantareller นี่แหละจ้าแต่ว่า ชนิดนี้นี่5 ดาวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น4 ดาวจากความอร่อยนะคะที่สวีเดนจ้ะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะทำลาบเห็ดจ้ะ อันนี้เห็ดเหลืองค่ะได้มาด้วยจ้ะรอบนี้ อันนี้มันเล็กๆน้อยๆถ้าอบแห้งเหลือนิดเดียวจ้ะเราจะทำลาบเห็ดกินจ้ะ ก็ได้เยอะอยู่จ้าหลังเลิกงาน